เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา พลตรีคณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ร่วมพิธีมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณห้องโถง หน้าห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายสมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นำหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ร่วมพิธีมอบปฏิทินหลวง สำหรับการจัดพิธีในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวัง ได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ณ อาคารสำนักพระราชวัง หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย มอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด จำนวนหนึ่งเล่ม และให้ผู้ว่าราชการจังหวัด พิจารณามอบให้แก่ข้าราชการในจังหวัด จำนวนสองเล่มโดยจังหวัดขอนแก่น ได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่ข้าราชการในจังหวัดขอนแก่น จำนวนสองนาย คือ นายวรยศ เอกกุล รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ แทนอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ และพลตรีคณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน